ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมารับชมร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมรบกวนฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับ ช่อง SORNCHAI family นะครับให้ผมหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใคร search ไม่เจอก็ดู ตรงมุมด้านซ้ายของจอนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้าน ชื่อมีชื่อร้านว่าร้านส้มตำเงินล้านนะครับในวงเล็บเจ๊สายนะครับ ร้านนี้นะครับไม่ได้ว่ามีเฉพาะแค่เมนูส้มตำอย่างเดียวนะครับเท่าที่ไป ยืนอ่านเมนูนี้ บอกเลยว่าเลือกไม่ถูกนะครับร้านนี้นะครับจะมีเป็น ประเภทอาหารนะครับอาหารหลักๆของร้านก็จะเป็น เมนูอีสานนะครับก็คือมีพวกแกงอ่อมต้มแซ่บ นะครับต้มแซ่บกระดูกอ่อนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ที่สะดุดตาอยากให้ทุกคนไปลองชิมนะครับอ่าก็เห็นมีก้อยด้วยนะครับก้อยอ่าก้อยที่ว่านี้ก็คือก้อยปลาหมึกนะครับ มีเมนูสะดุดตาอยู่เมนูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับร้าน ร้านนี้นะครับสำหรับ พี่ๆคนไหนที่ต้องการมานะครับผมจะแนะนำเส้นทางให้นะครับก็คือ ร้านนี้นะครับจะอยู่ระหว่าง ถนนนะครับเชื่อมต่อระหว่างห้วยปราบกับ นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะครับ อยู่ในเส้น ถนนของ เส้นนิคมนะครับพอมาถึงแยกแผ่นปูนนะครับ คนที่มาจากนิคมนะครับก็ให้เลี้ยวขวานะครับแต่ว่าพี่ๆคนไหนที่มาจาก ด้านหน้าของนิคมก็เลี้ยวซ้ายนะครับขับรถตรงมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะเห็นร้านส้มตำนะครับนี่ครับขึ้นชื่อ บนหน้าจอให้แล้วนะครับ มาไม่ต้องห่วงครับเรื่องที่จอดรถนะครับไม่เกะกะถนนไม่ ได้แย่งกันแน่นอนเพราะว่ามีพื้นที่ สำหรับให้ทุกคนจอดรถ เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่มาจากโซนสะพานสี่หรือว่าบอวิน นะครับปากร่วมห้วยปราบนะครับ ก็ มาถึงตรงสามแยก หมู่บ้านห้วยปราบเมืองทองนะครับก็ให้เลี้ยวมานะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะผ่านหมู่บ้าน ประภัสสรนะครับ แล้วก็ไลท์ซิตี้นะครับ ผ่านประตู ตรงประตูที่มีเซเว่นมานะครับ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือสำหรับพี่ๆคนไหนที่มาจากบ่อวินปากร่วมนะครับห้วยปราบนะครับ ร้านนะครับ เจ้าของร้านนะครับทำ สำหรับรองรับ พี่ๆคนไหนนะครับ ที่มาในยามเย็นนะครับ บอกเลยว่า จะได้รับ ความรู้สึกที่ แบบว่าเรามานั่งชมวิวนะครับ กินอาหารไปด้วยชมวิวไปด้วยนะครับ เพราะว่าร้านจะหันหน้าไปหาทาง ภูเขานะครับ ฝั่งด้านหน้าของร้านจะเห็นวิวเป็นภูเขานะครับ ยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วมันจะเลือนลับ หลังภูเขาครับ เหมือนเราวาดการ์ตูนตอนเด็กนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ผมขับ ใช้สัญจรเป็นประจำนะครับ บอกเลยว่าขับรถยามเย็นนี้มองเห็นวิวนี้ ได้บรรยากาศมากๆนะครับ นี่ครับ ซุ้มสำหรับคนที่มากลางวันนะครับ รับรองไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่หลังคาสังกะสีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูปให้ทุกคนได้ดูนะครับ
Yeah. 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 Yeah.